น,นี่ส่วนมักแตียงเลยเนาะส่วนมักแตงตัวนี้ <c oughs> แล้วกันอีกสลีสลีหวานสาลีข้าวเหนียวเดอ้อตัวนี้เด้อนี่เ,เ,เห็ดเกษตรเส็ดฟาร์มต้องเห็ดเ,เป็นระบบอ,อย่างซีเนาะแจะยูเวียงมันแจวบางสังทองมันเหเ็ดไง อันนี้ประมาณตืมอีกอาทิตย์หนึ่งรือว่าอาทิตย์ปลายเนาะเกือบสองอาทิตย์นี้ตัดไข่ได้แล้วสลีนี่ยเนีสลีวานเนี่นะนีน่กำลังเป็นห่วงอันนี้กำลังออกห่วงนี่นี่กำลังออกดอกประสันซะฟองง่ายๆเนาะกำลังออกดอกส่วนมันมกแดงอาทิตย์หน้าแล้วกะ็เริ่มเก็บไข่แล้วมักแดงนะี่ยส่วนมักแดง นี่เฮ็ดเป็นคูนะนี่เฮ็ดเป็นแถวเฮ็ดเป็นระบบระบบฟาร์มพี่น้องเอ่อปุยก็มีขี้ไก่เนาะขี้ไก่แล้วก็ขี้ัวนําจะบ่นินอันปุยเคมีเนาะอันนี้มันเนนปุยคอกเนาะใส่แล้วมันงามแล้วก็ประหยัดต้นทุนเพราะว่าช่วงนี้ปุยมันแพงเนาะนเด้อส่วนมักแต่งฮอดรูปพนเด้อ ันนี้คือการเฮ็ดกเกษตรอยู่บ้านเฮาอันนี้เป็นของอายเนาะส่วนว่าเฮาก็เฮ็ดเวียกอยู่ในอยู่ในเมืองเหมืนอนจะไอบะระเฮ็ดเวียกบ่ได้เหียนมีแต่มาเฮ็ดกเกษตรอ่าแล้วก็ลองเบิ่งว่าขายผลลปุกสิได้เท่าใด้เนาะสรุปไทยปีลองเบิง่งนี่มันมันกำลังออกดอกเนาะนี่เนาะ กำลังเป็นนะี่ยนเลยนี่มักแตงนี่นะใส่ก็จะเป็นขี้งวงอีกสิอะไพี่น้องขี้งวงแห้งปุ๋ยนะปุ๋ยเคราะห์นะข้าวข้าวก็ประมาณนี้เนาะปลูกสลีก็จะปลูกเป็นสุดอ่าเป็นสุดคือว่าตัดต้นนั้นแล้วเนาะแล้วก็ตัวนี้พอดีออกหงวงตัวนี้แล้วต่อต้นนั้น อะไรอ่อนทางนี้ okay. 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 okay.